สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านหลังมุมนะคะ ขนาด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ หนึ่งถึงสอง คัน วันนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะสำหรับหมู่บ้านนี้นะคะชื่อหมู่บ้านนะคะพฤกษา ห้าสิบสี่ ค่ะ อยู่เส้นคลองถนนนะคะตำบลบางแม่นางค่ะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีต้องบอกเลยนะคะ บ้านหลังนี้คุ้มค่ากับราคามากจริงๆค่ะ ทางคุณเจ้าของบ้านนะคะรีโนเวทบ้านใหม่ทั้งหมดนะคะ และก็ขายในราคาเพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูฟังก์ชันบ้านกันค่ะ ด้วยบ้านนะคะเป็นทาวน์เฮาส์หลังมุมนะคะ ขนาด สอง ชั้นค่ะ บ้านเลขที่นะคะ เจ็ดสิบสี่ทับหนึ่งสาม ค่ะ บนเนื้อที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ตารางวานะคะ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ หนึ่งถึงสอง คันตามที่แจ้งเลยค่ะ ต่อเติมโรงจอดรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูฟังก์ชันแรกของบ้านกันนะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่อยู่ด้านล่างค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ ใครนะคะจะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ เป็นห้องรับแขกหรือหากมีอาชีพอิสระไม่ว่าจะเป็นช่างทำเล็บนะคะ หรือว่าเป็นร้านเสริมสวยก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือใครนะคะ ที่คิดจะทำธุรกิจส่วนตัว เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะเข้าไปชมฟังก์ชันด้านในกันค่ะ เข้ามาด้านในนะคะโซนห้องรับแขกทางคุณเจ้าของบ้านนะคะ มีการแถมในส่วนของโซฟานะคะไซส์ขนาด สาม ที่นั่งให้ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าเรียบค่ะ ติดตั้งโคมไฟไว้น่ารักมากๆเลยนะคะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมรับประทานอาหารค่ะ มีการแถมในส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารพร้อมเก้าอี้สี่ตัวนะคะ เดี๋ยวโซนถัดไปนะคะ จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ห้องน้ำนะคะ มีการเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดนะคะ ปูกระเบื้องเต็มค่ะ ห้องน้ำน่ารักมากๆเลยนะคะ มีการเล่น layer ในส่วนของกระเบื้องด้วยค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพาทุกคนเข้าไปดูในส่วนของโซนห้องครัวกันค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะ มีการ built-in เคาน์เตอร์นะคะ เป็นรูปตัว L ค่ะ ติดตั้งในส่วนของพัดลมระบายอากาศนะคะ พร้อมกับไฟ แล้วก็มีการติดตั้งซิงค์ล้างจานพร้อมตู้เก็บของนะคะจำนวน สอง ช่องค่ะ มุมนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมซักล้างสำหรับวางเครื่องซักผ้า ต่อจากห้องครัวนะคะ มีประตูเปิดออกมาด้านข้างได้เลยค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนของปั๊มน้ำแท้งน้ำค่ะ ซึ่งตรงนี้ทางคุณเจ้าของบ้านแถมให้ฟรีนะคะ มีการทำหลังคายาวค่ะ เพื่อให้เกิดพื้นที่ร่มรื่นมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปชมฟังก์ชันด้านบนกัน ต้องบอกเลยนะคะ ว่าโครงการนี้เนี่ยเดินทางสะดวกมากๆนะคะ ติดกับถนนใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นเฟสแรกที่อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ข้างบนนะคะก็จะเป็นขนาด สาม ห้องนอนนะคะ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมจากโถงบันไดนะคะ โถงบันไดมีการติดตั้งไฟนะคะ สองทางให้ด้วยค่ะ ขึ้นมาชั้นบนนะคะ ห้องแรกเนี่ยที่จะพาทุกคนเข้ามาดูเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นขนาดไซส์ที่ตั้งเตียง สามถึงห้า ฟุตได้นะคะ หน้าต่างเป็นบานสไลด์ ในเรื่องของทำเลที่ตั้งนะคะ ต้องบอกเลยว่าทำเลดีมากๆค่ะ ใกล้สถานที่ใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดบางใหญ่ค่ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์นะคะ รถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วยค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านโซนบางใหญ่นะคะ และต้องการบ้านที่ตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่หลังนี้ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ทางเราเนี่ยมีการประเมินวงเงินให้ก่อนยื่นกู้ฟรีนะคะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายค่ะ เอกสารนะคะในการประเมินวงเงินเนี่ยใช้เพียงแค่ สาม อย่างนะคะ จะมีสลิปเงิน